มาอันนี้ถือว่าเป็นการเก็บตกนะฮะตรงนี้ก็เพชรสีเขียวนะฮะหายไปเพชรเม็ดหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าเมื่อกี้ผมสำรวจดูแล้วอยู่ตรงนี้อ๋อ หลอกตากูอีกแล้วพวกนี้อย่าขอร้องว่าอย่า ได้แล้วไอ้เม็ดหนึ่งโอเคไปดูคลิป part ต่อไปกันเลยครับ กินน้ำลายก่อนเลยครับเอาละสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมเกม Crash TwinSanity นะครับใน part ที่ 11 แล้วนะครับกับผมนะฮะ Domies Gaming ครับรับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะอ่ะก่อนที่เล่นใน part นี้นะครับก็มาดูตรงนี้ก่อนนะฮะในส่วนของสไลเดอร์นะครับที่ขาดไป 2 เม็ดเนี่ยตอนนี้ก็เก็บมาครบถ้วนแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้อัดไว้นะฮะเพราะมันยากเกินไป สำหรับเราต้องใช้ save state ในการเอาเข้าช่วยเหลือกากเลยทีเดียวมาเล่นตรงนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับคือส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรวะ Classroom Chaos ตรงนี้เราต้องมาหานีน่านะครับน่าจะอยู่ในนี้แหละตรงนี้ continue เปิด อันนี้ใช้วิธีการเหยียบเลยแล้วกัน เพิ่งรู้ว่าเหยียบก็ได้ ล่วงไหมไม่ล่วงปีนนี่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ใส่หนังสือ ตรงนี้กล่องดึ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 งโอเคครบตรงนี้ วงเวียน เดินวนหนึ่งรอบเก็บวัปป้านะฮะ ตุนไว้เอ้ยอุ้ยยามมียามด้วยซอยก่อนซอยก่อน อันนี้คล้ายๆกับด่านตรงชาวป่านะฮะต้องหาวิธีซ่อน พยายามปิดไฟฟ้าปิดแล้วโอเคแล้วเดินต่อ ซ่อนไปตามจุดที่มันมีอะไรประกายวิบวับวิบวับเนี่ย โอเคไปโอ้โห โอเค ปิด แค่นี้มันน่าจะเห็นแล้วนะนี่ยังไม่เห็นอีกเหรอเนี่ยเปิด ข้างๆมีไนโตรอยู่ ปั่นเลย บึ้มเรียบร้อยหายไปมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วตรงนี้ น้ำกรด เอ้ยเหยียบเป็นล่วงแน่ล่วงแน่ว่าแล้วเชียร์ต้องล่วงกล่องตรงนี้กล่องทำลายเล่นๆไม่มีอะไร มาอะไรตรงนี้เอา ทางวนอีกแล้วไปทางไหนต้องไปทางนี้เอ้ยเดี๋ยวประตูปิดเองแล้วลอยแล้วกูโอ้โหตรงนี้ อย่าลืมนะตรงนี้มีเพจเก็บด้วย นั่นเนี่ยขึ้นสวรรค์เลย นะไม่บอกว่าหล่นได้ มันหลอกเรา น้อยแน่ ตัวยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วย โอเค วิ่งไปทางด้านซ้าย เมื่อกี้เห็นเพชรอยู่แวบๆนั่นไงตรงนั้นถ้าเรารีบไปตรงไหนไวสุดนี่ ได้มาโหไม่ยากอันนี้ โอเคโอ้ยมาอีกแล้ว ยาวนี่เยอะจริงๆ จะวิน moonwalk ไปก่อนซอยก่อน แล้วก็ อ๋อ ยังไง ไม่ได้ผลสไลด์โอ้ เฮ้ยตรงนี้ต้องหมอบนะฮะมันเตี้ยเกินไปนี่ไงว่าแล้วต้องหมอบ รีบรีบเลยรีบหมอบก็โอ้ยเกือบไป ตรงใส่โดนไนโตร จัดไปใจเขาหน่อย บึ้มเรียบร้อย หายไปมีอีกไหม น่าจะมีอีกเดี๋ยวก่อนหมุนกล้องก่อนมีไหมไม่มีโอเคมีแค่กล่องเฉยๆมีอะไรซ่อนไหมไม่มีเฮ้ยหมา มีหมาเฝ้าอยู่หมาใช่ไหมล็อกไวเลอร์ใช่ไหมล็อกไวเลอร์อยากไฟใช่ไหมอยากจะไฟใช่ไหมเอ้ย กล่องป๊อก อัสเจรีป๊อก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 มีเพจเก็บชัวร์ตรงนี้ น่าจะใช่ โอ้โหหมา อย่าขู่ดิได้เพชรสีขาวมาแล้ว กล้องนี่ก็หมุนยากจริง ไปทางไหนต่อ โอ้หมุนหัวลงมาโอ้ยเดี๋ยวรีบลุกเดี๋ยวมันมากัดรอดแล้วเว้ยอันแน่ตรงนี้ TNT มี TNT อยู่ บอกแล้วโอ้ยจะบึ้มเอา นี่ตรงนี้มีไนโตรด้วยไม่เอาไม่เสี่ยง อันนี้วนไปทางไหน วนไปทางด้านด้านซ้ายเหมือนเดิมนี่ไง continue อันนี้ก็ใช้วิธีการเหยียบ ไวเลย เอา ตู้เก็บ หนังสือลงมานะฮะเขาเรียกว่าชั้นหนังสือชั้นหนังสือ มีอะไรไหมไอ้ยังมาอีก ไฟฉายมาไหม ไม่ส่องเดินเข้าไปก็ได้ ต้องมี cutscene มานิดหน่อย วิน moonwalk อุ้ย มีควันอะไรมาด้วยเมื่อกี้สงสัยเป็นวีด รอก่อน ทางกว้างด้วยตรงนี้ ที่ซ่อนน้อยต้องรีบวิ่งให้ไว basic มากไอ้หนู ไปละวิ่งเอ้ยอันนี้ต้องหมอบ มันไม่เห็นจริงๆหรือไงวะเนี่ย เราว่าที่นี่ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะไม่ต้องส่องก็น่าจะเห็น เรียบร้อยหายไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นวนไปทางไหน โอ้โหอันนี้วนขวาเว้ย วนขวา มีเพชรที่เก็บไหมตรงนี้เอ้ยตรงนี้มี auto save ด้วยโอเค ตรงนี้แหละ เป็นชั้นเขาเรียกว่าไปห้องสมุด มีสารพิษมีกรงมีกรดไหลย้อน แน่ตรงนี้อะไรกัน เดี๋ยวค่อยไปดูกันเฮ้ยมีใครอยู่ด้วย ต้องไปดูโอ้โหเฮ้ยหุ่นยนต์ก็มาเอ้ยมันขึ้นมาด้วยดีกว่าเฮ้ย เพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตไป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  เดี๋ยวโอ้ยอู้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 ไปเลยไปเลยเมื่อกี้ไม่ทันสังเกต ไปไปปั่น ว้าวเอา หายไปเลย แล้วก็ไม่บอกว่ามันขึ้นมาด้วยต้องรีบเลยอย่างนี้ วนก่อนตรงนี้มี TNT ไปหุ่นยนต์เหรอหุ่นยนต์อย่าไปลงไปเลยลงไป มาทางนี้มาทางนี้ อึบอึบอุ๊บแหละ ตายแล้ว เหลือ10ตัวเหมือนเดิมผลาได้ดีจริงๆตัวเพิ่มเนี่ย ไปเอ๊ะมันกระโดดตรงนี้ได้เลยป่าวะ ลัดเอาแหละ อย่าลัดกูบอกแล้วอย่ารีบทำไมตัวเพิ่มมันน้อยจังเลยวะ ไม่ค่อยได้สะสมอ่ะไป ปั่นอย่ามายุ่งขอร้องอย่ามายุ่งไม่ว่างไม่ว่างจริง ตรงนี้อ่ะ อ๋อเบะ ชีวิตเรานี่มันบัดซบจริงๆหุ่นยนต์ไปเลยหุ่นยนต์อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งน้ำนี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ช้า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 ได้ผ้าเล่มงามช้าช้าได้ผ้าเล่มงาม ไปเลยไปเลยอย่างงี้อ๋อ ตู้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  กล้องอู้ อู้อู้อู้ มีทางขึ้นได้ มีเพชรไหมเนี่ยแถวนี้ไม่เห็นเลยยังไม่สังเกตอุ้ย เอ้ยอากุอดอากุอดอากุไปแล้วเอ้ยนี่อะไรเนี่ยมีบล็อกด้วย ขอบล็อกหน่อย9ตัว เดี๋ยวก็ผ่านอีกอ่ะ ทันยังไม่ทันยังไม่ทัน ยังมีอีกเอ้ยนี่ร่วงแหละเจอในตัวนี้อีกมาหุ่นยนต์เกะกะ เกะกะไปคู่เลย นี่ตรงนี้ช้าๆใจเย็น ไม่ขนามือไปต่อได้เลย ปั่นตู้ อ๋อโอเคในโตอย่าไปยุ่งกับในโต ไป ข้างล่างไม่น่ามีอะไรไป ตรงนี้ในโต อากุได้อากุมาด้วยโอเคเยี่ยมเลย เอาไม่ได้ปั่น ป๊อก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  ขึ้นได้อีกหนึ่งตรงนี้ล่วงไปล่วงด้วยล่วงด้วยแบะ แล้วก็ตายจุดเดิมเลย ขึ้นตรงนี้อ๋อเบะ แบะตายดีกว่า กี่รอบมันเหลือ6ตัวแล้ว ถ้าทางจะไม่รอดไปดิ มันน้อยเต็มที แย่เกินทนแล้วตอนนี้ ปัน หุ่นยนต์ไปเลยโอ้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 ยหุ่นยนต์ทำพิษแล้ว นี่ช้าๆได้พาเล่มงามอย่างนั้นแหละโอเคไป ปัดตู้ ไม่เป็นไร โอเคขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วหุ่นยนต์เธอไปมาสายหัวอะไรตรงนี้ ดีใจอะไร เอากูมาก่อน ป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อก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  ขึ้นได้อีกชั้นหนึ่งแล้ว ตรงนี้ ผ่านแล้วเว้ยไปไกลแล้วไปไกลแล้ว ขึ้นได้อีกชั้นหนึ่งแล้ว ตู้ใช่ไหมตู้ เอ้ยอันนี้ล่วงไหมล่วงไหมกูว่าล่วง กูว่าล่วงขึ้นได้อีก บึ้ม บึ้มมา มาหากูหน่อย ในโต เยี่ยมเหยียบอะไรวะ ไม่ทันมองแล้วมีตรงนี้ไม่มีเพชรยังไงวะเนี่ยหาเพชรไม่เจอเลยโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยหมดแล้วเว้ยเพชรหมดแล้วไม่หมดชั้นแล้วหาเพชรไม่เจอเลย เอ้ยเพชรโอ้ยเพชรมาแล้วก็เข้าตรงนี้โอเค ผ่านแล้วได้มาอีกเม็ดดึง เก็บง่ายๆเลยสีเขียว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตรงนี้ ยังไงตรงนี้น่าจะมีอีกเม็ดดึง ทำไมตรงนั้นมันกองเยอะจัง ดูก่อนใจเย็นเอ้ยคริสตัลเห็นคริสตัลอยู่มุมกล้องเล่นพิษอีกแล้วทำพิษมุมกล้องชอบทำพิษ นั่นไงเห็นไหมขึ้นสวรรค์เลย มุมกล้องนี่เอาจริงๆเลย5 ตัวแล้วเริ่มจะเท่าทุนแล้ว นึกถึงตอน part แรกเลย ให้มันได้อย่างนี้สิ แง่แซะ เอาอย่างนี้ก่อน เอาแบบนี้ก่อนเอาแบบนี้ก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ห่อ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 ได้คริสตัลแล้วอันนี้อะไรเนี่ยปั่นอะไร บึ้ม รุนแรงเกิน โอเคตรงนี้ วิใครมาเนี่ยวินีโอมา
I'll take it from here.
หลุดมาได้ยังไง
Get back to the airship. Make sure its mooring ropes are secure.
อ๋อบอกว่าตรงนี้ขอเคลียร์เองนี่ตามด้วยอูก้ามาด้วย แล้วไปทางไหนอ่ะ อ๋อเดินอย่างนี้มาเดี๋ยวก่อนไม่ค่อยมุม อ่ะ save ก่อนเก็บกระสุนด้วย35 ลูกไปตรงไหน ลงมาข้างล่างนี่แหละถูกต้องแล้ว ดีแผ่ไฟ โอ้โหอนุภาพร้ายแรง เดินลงไป โอ้ยหนูมาหนูมาหนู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 มา โอ้โหโอ้โหโอ้ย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  โอ้ยเอาตายอีก เอ้ยแมงสาบนี่หว่าไม่ใช่หนู เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวเอาใหม่ มาเอาจริงอันนี้เอาจริงแล้ว อึ๊บมันทำลายกล่องไม่ได้หรอนี่โอ ไป เดินทางต่อกันได้ มาแล้วมากันแล้วมากันแล้ว วิธีการคือวิ่งไปเรื่อยยิงเข้าไว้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 เจออะไรยิงเข้าไว้โอ้โหนี่ไง อมตะช่วยระยะเวลาหนึ่ง ยิงเยอะไปก็ไม่ดีเนี่ย กระสุน มาต้องอย่างนั้นมีในโตขวางไหมนี่ไงอุ้ยได้ตัวป๊อกมาอีกด้วยดีมากมาต้องอย่างนั้น โอ้เอากระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดนี่กลายเป็นหมาเลย หมดแล้วโอเค continue เก็บกระสุนก่อนอุ้ยไอตัวเฮียเนี่ย โอ้โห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  มันเหมือนกบเลยเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ย เป็นกบที่น่ากลัวมาก อ๋อ ยังไงหมดแล้วโอเคมีเพชรไหมเนี่ย ลืมดูเพชรเลย เหลืออีกประมาณ3 เม็ด ไปต่อได้ตรงนี้ เอ้ยหุ่นยนต์เหรอมึงเอ้ยนั่นไงเพชรอยู่ตรงนั้น เห็นกระจ่าจ่าเลย กระสุน ทำไงอ๋อทำอย่างนี้ ยิงก่อน ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนแล้วก็บึ้มแม่งเลย วิธีการคือเข้าไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ยิงงอบ เป็นลิไพโซนั่นเอง ปิ้ว ปิ้ว ยิงได้น่ารักมาก โอเคตรงนี้ เอ้ย ไปยิงระฆังมาอีก เดี๋ยวก่อนเหยียบได้ไหมเหยียบเองก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวก่อนมุมกล้องแป๊บในโตเหรอTNT บึ้ม ยิงซะ แล้วก็ กระสุน เก็บมาก่อนตรงนี้มีหุ่นยนต์หุ่นยนต์อยู่ไหนโอ้หุ่นยนต์อุ้ยหุ่นยนต์โอ้โหหุ่นยนต์อย่าตามมาดิอย่ามารักกับเรามากไม่ดีไม่ดี ทำอย่างนั้นไม่ดีนะจ๊ะ มีอีกไหมในโตนี่ก็อยู่ใกล้ๆเลย เอามาก่อนกล่องนี้เหยียบเอาก็ได้วะ ในโต๊ะบึ้ม TNT บึ้ม แล้วเอาเกากลับไปเฉย ขึ้นนี้ก่อนไปรีไพโซ ปิ้วปิ้ว ตรงนี้ เรียบร้อยมีอีกไหม ไม่มีแล้วนะหมุนกล้องแป๊บไม่มีแล้วโอเคกระสุนตอนนี้มี89นัดอุ้ยโอ้โห นี่ไง ต้องเจอเราเด็กๆซะหน่อย เด็กคืออนาคตของชาติ ต้องจัดหน่อย ไอตัวความสะอาดนี่ แม่บ้านก็มาเอ๊ะยังไม่มายังไม่มาเอ๊ะมายังวะ มาดิมาดิมาใกล้ๆกว่านี้เดินมาตรงนี้พื้นตรงนี้ไม่ค่อยสะอาดจัดไปนี่ไง ดีใจอย่างกับแบบว่าชั่วโมงเวลาจะหมดอะหมดคาบเรียนอะไรเงี้ย บล็อก9ตัวแล้ว TNT จัดเองเลยขอเหยียบเองอันนี้ บึ้ม ตรงนี้กระสุน99นัดเต็มเลยไม่ต้องกลัวว่ากระสุนจะหมด ยิงทิ้งยิงขว้างยังได้เลยในโตขวางโลกจริงๆ โอ้โหอย่าตาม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 อย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นไม่ดี ตรงนี้เอาไงดีวะเนี่ยโอ้โห เอาอะไรดี TNT แล้วกันบึ้ม เดินเข้าข้างข้างเข้าข้างๆอีกเม็ดหนึ่งครบยังวะเหลือเม็ดเดียว ลงขึ้นตรงนี้ โอ้โหขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว โอ้โห มุมกล้องเอาดีๆดิเฮ้ยมองไม่เห็น กำลังสตาร์ทกับมุมกล้องอยู่ หมุนต้องมาทางนี้แล้วก็ continue โอเคกระสุน กล่องเอากล่องนี้เอากล่องนี้ก่อนเอากล่องนี้ก่อน ไม่ใช่เอากล่องเหล็กก่อนดิ เล็งดีๆเล็งดีๆใจเย็นๆ จะอย่างนั้นสิวะ มีกระสุนให้เก็บอีกแล้ว นี่เข้ามาไกลแล้วกลัวตกเหลือเกินกลัวตกม้าตายจริง กระโดดวับ ไป มุมต่อไป ในโตกูเล็งในโตเว้ย เอาแล้วตรงนี้เอาอีกสิ มีกบไหมครับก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 บเหรอกบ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 มาจากไหนกันยิงยิงยิงเลยยิงแหลกเลยไงนี้ โอ้โหขึ้นมาไม่หยุดเลยวะ โอเคหมดแล้วเว้ย63นัดตอนนี้เอาอีก83เพชรเหลืออีกเม็ดหนึ่งตอนนี้ ปิ้วปิ้ว เอ้ยมีอะไรซ่อนอยู่เปล่า ไม่มีคิดไปเองตอนนี้ ปิ้ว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 เอ้ย auto save กระสุนตรงนี้แล้วก็กล่องเหยียบเองก็ได้ปะโถมีพลังอยู่แล้วไม่ต้องอาศัยปืนมาก กล่องไม่หมุนให้ด้วยเอาอย่างนี้ใช่ไหมอย่าบอกนะว่ามา มีอะไรอีกไหม นั่นไงใหม่ก็แมงสาบแมงสาบ น้องแมงสาบใหม่แล้ว เอาเลยอย่างนี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโดนเขาให้แล้วเอ้ยในโตในโต อากุเอ้ยไม่ใช่อูก้าดิไม่ต้องเป็นอูก้านีโอต้องใช้อูก้า อย่าขวางอย่าขอร้องอย่าขวางได้ไหม ขอร้องอย่าขวางได้ไหมอย่าขวางอย่าขวางขอแบบนี้อย่าขวาง เดินต่อไป พอยังหมดยังยังไม่อมหมดแล้วเว้ย จะมีระลอกสองไหม โอเคมาเข้าประตูนี้อุ้ย หุ่นยนต์อย่าขอร้องอย่าอุ้ยใกล้ละใกล้เกินไปละใกล้เกินไปใกล้เกินไปอย่าโอ้โห ตรงไหนอย่าบอกว่ามีอีก อ๋อมุมนี้มาอีกแล้ว ไอ้กบนี่มาอีกแล้ว มันตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย ถ้าทางจะเป็นกบไปแหละ อ้าวแล้วกูไปยิงอะไรวะเนี่ย เอ๊ะหลบก่อนหลบก่อน ปิ้วปิ้วหามุมนี้ดิโอ้โหโดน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 โอ้โห ให้อภัยไม่ได้อย่างนี้ เอาละเริ่มไม่แม่นแล้วเริ่มไม่แม่นแล้วเริ่มไม่แม่นเก็บกระสุนก่อน โอ้ยตายตายตายเดี๋ยวตายโอ้โหโอ้ยขึ้นมาไม่หยุดเลยกระสุนก็ไม่ค่อยจะมีต้อง save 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 ต้อง save save บ้างแล้ว ต้อง save save บ้างแล้วต้อง save save บ้างแล้ว โอ้โอ้ไกลไกลไกลเกินไกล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 อ้าวชิบหายฮะ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย เก็บก่อนเก็บมาก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน สามนัดแล้วมึง อ๋อ20โอเคครบแล้ว กระสุนตุนก่อนเลยมีไหมอีกไหม ไม่มีแล้วโอเคกลับตรงนี้ไม่ก็ หุ่นยนต์ทำความสะอาดหุ่นยนต์อัจฉริยะเหรอ นี่แน่เจอเขาให้ แล้วก็เพชรสีเหลืองทำไมเพชรตรงนี้มันเก็บง่ายจังเลยวะ ไป โอเคครบข้างหน้ามีคริสตัลอีกคริสตัล น่าถึงห้องแล้วล่ะ เฮ้ยเหนื่อย
Soundly, Nina, and don't fear the night, with its long claws that scratch and its sharp teeth that bite.
ไปห้องนอนของลี น่า นีน่า
Under the covers, there's no need to hide, for your uncle's the monster, and he's on your side!
อ้าว
Nina, my adorable young niece, big,
โอ้ นี่น่าจะเป็นผู้หญิงนะ
sneaky. Put her there, little lady.
ออกทอมนิดๆแต่หน้า ที่พิมพ์เดียวกัน
I see they need some adjustment.
เลย
Let me take a look. Okay, young lady, let's see what you've learned.
โอ้ใช้ดีหน้าอีก โอ้ตรงนี้ โอ้ตรงนี้มันมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลยอย่างนี้ ต้องตัด part ก่อนเลยอย่างนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับ part หน้านะครับสวัสดีครับ
To fly away, to keep my head right.